อืม สวัสดีครับ เมื่อนี้ก็พอกับครัวสายจ๊วดให้เก่าครับ สิมายำปลาแซลมอนสิซื้อมันจะมาจากแมคโครบ่ได้ไปหาดอก หาก็สิ จะได้หาใช่ละ
ญี่ปุ่นหมดแล้ว
มา อืม เอาตามมาครับ เฮ็ดเฮ็ดน้ำน้ำเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดน้ำยำครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
สุรสบ่ใส่แต่มาเขา
อืม
พอ
เย้เลย
ตาลครับ
ผมชูรส
น้ำตาลด้วยนะจ๊ะ
ไว้
น้ำตาลจ้า สองช้อนเลยนี่มะนาวครับ
อันนี้สตรอเบอรี่ของหนูหนู
อืม พอ ใส่น้ำตาลหน่อยนึง อ่าครับ อืมได้อยู่ ครับ เอา ราดน้ำยำนะครับ นี่
ทำได้แล้วลาดเลยแต่บาด
ราดเลยแล้ว
อืมนี่
ปลาแซลมอน อืม พอแล้วจ้ะ แซ่บๆน้ำกัน
เด้อพี่น้องเอ้ย จากใบเนี่ยติ
อืม
นี่หนูกินหมดแล้ว
คำใหญ่ๆ
กินหมดแล้วอ่ะ
ครับ
กินหมด
มาครับมาพี่น้องเออครับ
กินหมด กินหมด
อื
กินหมดกินหมดกินหมด
ม
แซ่บครับแซ่บ อืม
อืม อืม ครับ มาแล้วครับ ครับปะ
แซ่บ แซ่บ
ปลาแซลมอนมาจากไหนปลาแซลมอน
คัน
น้ำโค้งไม่ว่าน้ำโค้ง
มันก็แล้วแล้ว
หืม
บ่มีหรอกเออ
มา
เนี่ย ของดี มีประโยชน์ของปวดประโยชน์เยอะ
อืม ได้ก่อนนะ
กระเทียม
บ่
อืม
ประโยชน์แน่
โอ้หลายอย่างแก้ เบาแก้มาหลอกมาเล่งไอ้สมองสมรรถทั้งเพศอันเสื่อมหรือบ่เสื่อมอะไรนี่คันใส่กระเทียมเข้าไปนี่มันสิปืดๆเลยครับ
อืม อืม แม่นบ่
<laughs> อืมบ่ต้องไปอั่นเพิ่งหยังก่อยาหยังก่อเขาเอิ้น
ไว้กะ
เออไปเอาก่อนไอ้กา
ถ้าเกิดเขากินกระเทียมหลายไปเนี่ยเขากินเหล้าหลายเนี่ยมันอยู่โบราณกันบ่
ครับผมมันก็ก็แล้วแต่
อืม
คันคันกินหลายมันก็มันก็มันก็บ่ใช่แล้ว <laughs> กินพอสมควรได้อยู่
ไว้กะไว้กะครับ
พี่น้องครับนี่ไงครับ
นี่เชฟเครื่องในครับ
เออเย็บข้างใน <laughs> อืม
อืมเป็นไง
สุดยอดแซ่บครับ
ใครใครใครกูแลตำหัวอยู่
อืม <laughs> ใครไปหยำยิงแก้ว
อืมนี่กระโพดมีครับโควิด
อืมจำได้ตัว
ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับแล้วก็พี่ทุกคนทุกคนนะครับทั่วประเทศนะครับขอเป็นกำลังใจให้ครับโควิดเขาต้องป้องกันตัวหน่อยอืมเพราะว่ามันยากหลายภาษากันยากก็เลยนี่แหละอันนี้ก็เป็นตลาดใกล้บ้านแหละครับเอามาเห็ดก็ขอก็น้ำกินกันเนาะ
แมน
แมนก็ขอขั้วแหละครับก็พี่กับน้องครับ
ไปไกลบ่ได้
อืมภาษากันยากนี่ยังมาอันนี้เป็นตึกมาบอกแซลมอนเนี่ย
แมนไปตึกมา
อืมสาบ่ได้สามีไอซี
<laughs> เออ
เราเป็นปอบได้มีไอซี
<laughs>
โอ้มีไงมีมีไงมาอืมมีมาเป็นปอบอืมอืมเอาแซ่บๆน้องกันอืมครับมาครับมีโอกาสมายามผมเด้อใกล้ครับอยู่กรุงเทพอืมอามือนี่กะเพราะไปคิดเพียงเท่านี้นะครับเนาะมากินกันแล้วเด้อมีโอกาสกลับมามาหาครับครับผมครับสวัสดีครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับ ขอเป็นฝากติดตามทีมงานผม น้องๆผมทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ